เอ่อสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเนี่ย คือผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสามนิ้วหรือว่าจะเป็นสลิ่มเนี่ย เราทุกคนก็ไม่ชอบ การทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับ เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทีนี้เกี่ยวกับกรณีที่มีการลดโทษให้นักโทษคดีทุจริตเนี่ย ผมเห็นแต่สลิ่มที่แสดงอาการไม่พอใจประเด็นดังกล่าว แต่ผมไม่เห็นท่าทีไม่พอใจของน้องๆสามนิ้วเลยอะครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
สวัสดีครับ คือกรณีของ เอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์ เทพสุทินที่ที่ปล่อยให้มีการลดโทษให้นักโทษคดีทุจริตอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นมันก็เป็น Talk of the Town ไปแล้วอะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเปิดไปช่องไหนเนี่ย ถ้าเป็นช่องที่ไม่ได้สนับสนุนทักษิณนะครับ เขาก็มีแต่ด่าว่าเขาก็มีแต่ ประณามการกระทำของรัฐมนตรี สมศักดิ์กันหมดอะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ได้สังเกตท่าทีของเขามาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผมผมรู้สึกแปลกใจอะครับ เพราะว่า คุณสมศักดิ์ก็ไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้านต่อต่อ ต่อ ต่อปฏิกิริยาของสังคมเลยอะครับ คือ มีการถามมีถามมีการถามกระทู้สดในสภา สววันชัยถามถึงกรณีที่มีการลดโทษให้นักโทษต่างๆเหล่านี้ คุณสมศักดิ์ก็ยังมีท่าทีเหมือนกับภูมิใจมองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ทำตามหลักเกณฑ์อยู่แล้ว แต่คุณสมศักดิ์ก็ไม่เคยชี้แจงได้สักทีว่าหลักเกณฑ์ที่ว่าเนี่ย ทำไมทำไมการเป็นนักโทษดีเด่นทำไมการเป็นนักโทษดีเยี่ยมเนี่ยมันถึงตกไปอยู่กับ กับคนที่คนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยทุกทุกครั้งเลยครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งเนี่ย ทำไมเขาได้รับได้รับการลดโทษถึงสี่ครั้งนะครับ คือไปไปมาไปไปมามาตอนนี้เนี่ยจากจำนวนสี่สิบแปดปีมันลดเหลือแปดปีอย่างเสี่ยเปียงเนี่ยจากสิบ สี่สิบแปดปีลดเหลือหกปีเนี่ย มันเหลือไม่ถึงครึ่งนะครับ คือผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายหรอกแต่ในความรู้สึกเนี่ยถ้ามีการโกงแล้วคนติดคุกเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้รับโทษ โอเคเราเข้าใจเรื่องของการลดโทษอะครับแต่มันไม่ควรลดโทษเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการรับโทษ ทั้งหมดที่ได้รับการตัดสินใช่ไหมครับ ตรงส่วนนี้ผมมองว่ากระบวนการกฎหมายมันมีปัญหาแล้วนะครับก็คือตัดสินมายังไงก็ตามแต่ ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้รับโทษเต็มเต็มเวลาอยู่ดีแล้วมีการลดโทษถึงขนาดนี้เนี่ยแล้วใครจะไปกลัวการทำผิดอีกครับ แล้วที่คุณสมศักดิ์ เทพสุทินพูดว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะไปทำไปแก้ไขไม่ให้มีการลดโทษ คนที่โดนคดีอื่นๆก็จะต้องโดนด้วยนะอย่างเช่นคดีการชุมนุม เอ่อคุณสมศักดิ์ครับ คุณเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมจริงๆเหรอครับคุณแยกไม่ออกจริงๆเหรอครับว่า คดีคดีการฉ้อราษฎร์บังหลวงคดีการทุจริตคอร์รัปชันคดีการโกงกินชาติเนี่ย มันเอามาเทียบกับคดีของผู้ชุมนุมทางการเมืองไม่ได้อะครับ ก็คือเขามาชุมนุมทางการเมืองเนี่ยแต่ละคนจะมีความคิดทางการเมืองแบบไหนก็ตามแต่เขาก็หวังดีต่อประเทศครับการแสดงออกอาจจะไม่เหมาะสมอาจจะมีการทำผิดกฎหมายอันนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องแต่มันคนละเรื่องครับกับการที่จะเอาไปเทียบกับ คนที่โกงกินชาติบ้านเมืองครับอันนั้นเนี่ยถือเป็นการทรยศบ้านเมืองนะครับ หลายๆคนก็สงสัยกันครับว่าคุณสมศักดิ์ เทพสุทินเนี่ยที่กล้าทำแบบนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีไม่รู้เห็นจริงๆเหรอครับ เพราะว่า คือผมก็เชื่อว่าทีมงานนายกเนี่ยก็น่าจะทราบถึงประเด็นปัญหาที่ที่กำลังเกิดขึ้นแต่ทำไมทำไมนายกเพิ่งจะมีท่าทีหลังจากที่มันเป็นข่าว หรือว่าจริงๆแล้วมันมีการแอบตกลงอะไรกันบางอย่างอันนี้หลายๆคนก็สงสัยนะครับ แล้วนายกมีท่าทีออกมาบอกว่าจะมาแก้ไขเนี่ย คือหลายๆคนผมก็คุยกับหลายๆคนนะครับมันก็คนก็งงๆอะครับจะแก้ไขยังไงอะครับเพราะว่าการลดโทษมันเกิดขึ้นไปแล้ว ที่บอกว่าให้คุณสมศักดิ์ทบทวนเนี่ยทบทวนยังไงอะครับหมายความว่า จะให้ถอนที่เคยทำหรือหมายความว่าจะไม่ให้ทำไม่ให้ลดโทษอีกในอนาคตแต่มันลดไปแล้วนะครับตอนนี้มันเหลือแค่แปดหรือแค่หกปีอะครับ แล้วปัญหาตรงนี้จะทำยังไงอะครับ เอ่อสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับก็คือเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเนี่ย ผม คือผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสามนิ้วหรือว่าจะเป็นสลิ่มเนี่ยเราทุกคนก็ไม่ชอบ การทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี รัฐบาลทำไหนเราก็คงไม่ชอบใช่ไหมครับ ทีนี้เกี่ยวกับกรณีที่มีการลดโทษให้นักโทษคดีทุจริตเนี่ย ผมเห็นแต่สลิ่มที่แสดงอาการไม่พอใจประเด็นดังกล่าวแต่ผมไม่เห็นท่าทีไม่พอใจของน้องๆสามนิ้วเลยอะครับ คือ หรือว่าน้องๆสามนิ้วยังเชื่อตามที่บางคนบอกอยู่ว่าโอ้คดีโกงจำนำข้าวยกฟ้องไปหมดแล้วจริงๆเหรอครับเชื่อแบบนั้นจริงๆเหรอครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแล้วที่เขาลดโทษนี่มันลดโทษจากอะไรอะครับ คดีโกงปาตั้งโกเหรอครับ คืออ่ะถ้าสมมุติว่าไม่เชื่อว่ามีการโกงจำนำข้าวจริงๆนะครับไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้นะครับ หรือว่าที่ที่ไม่สนใจเพราะว่าเป็นคนฝั่งตัวเอง ก็เลยไม่สนใจ ผมว่า ถ้าจะให้เมืองไทยไปต่อได้เนี่ยเราทุกคนทุกฝ่ายก็ต้องยืนอยู่บน ฐานของความเป็นจริงนะครับ คืออะไรที่เป็นความจริงเราก็ต้องยอมรับอะครับไม่งั้นมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะครับ เรื่องของคุณสมศักดิ์ เทพสุทินเนี่ยผมมองว่าติดตามไปก็มันยังไงก็มันครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนายกก็ถูกสังคมบีบแล้วครับว่าจะต้องเข้ามาเบรกจะต้องเข้ามาทำอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวนายกก็คงจะทำอะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องกลายเป็นรอยร้าวระหว่างนายกกับ กับคนส่วนหนึ่งของพลังประชารัฐ มันก็ทำให้เราคิดไงครับว่าเฮ้ยการที่คุณประยุทธ์มาเป็นนายกรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณประยุทธ์ไงครับเพราะว่าคุณประยุทธ์ได้เอาลูกน้องทักษิณมาเป็นลูกน้องตัวเองอีกเพียบเลย แล้วจะมีคนแบบคุณสมศักดิ์อีกไหมครับยังมีคนที่รอวันที่จะออกลายแบบนี้อีกไหมครับ จะคนไหนจะเป็นคนต่อไปครับ มันจะเป็นกรณีที่คล้ายๆกับคุณธรรมนัสอีกไหมครับ